บ้านเชียงใหม่ หลุยส์ สก๊อต นุ่น รมิดา จำใจทิ้งร้าง ปิดไม่มิด แฟนเก่าสามีโทรตามตีสอง เปิดบ้านเชียงใหม่ หลุยส์ สก๊อต เล่นดีแค่ไหนช่องไม่ดัน ไม่คุยนุ่น รมิดา สักประโยคนาน4 วัน เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีบ้านพักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับพระเอกหนุ่มหลุยส์ สก๊อต และภรรยาสาวนุ่น รมิดา โดยที่ผ่านมาแฟนๆได้เห็นบ้านหลังนี้ไปไม่มากเท่าไหร่ แต่ล่าสุดนุ่นหลุยได้พาไปชมบ้านที่เชียงใหม่ พร้อมกับทำพิธีบวงสรวงครั้งแรก ตั้งแต่ซื้อบ้านหลังนี้มา เนื่องจากทั้งคู่ตัดสินใจจะขายบ้านหลังดังกล่าวแล้ว โดยหลุยนุ่นเดินทางจากกรุงเทพไปยังจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมเผยว่าสาเหตุที่ตัดสินใจขายบ้านหลังนี้เนื่องจากไม่ได้เข้าพักนานแล้ว แต่ยังต้องเสียเงินบำรุงบ้านให้คงอยู่สภาพเดิมอยู่ตลอด ตอนแรกทั้งคู่ซื้อบ้านหลังนี้เพราะตั้งใจว่าถ้ามีครอบครัวมีลูกแล้วจะย้ายไปอยู่เชียงใหม่ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความคิดของทั้งคู่ก็เปลี่ยน มีไอเดียการใช้ชีวิตคู่ต่างๆเข้ามามากมาย จึงตัดสินใจว่าจะขายบ้านหลังนี้แล้วไปทำอย่างอื่นกันต่อ และทั้งคู่ก็ได้สร้างบ้านหลังใหม่สุดหรูที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้ว โดยก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ประกาศขาย เพิ่งบอกเป็นครั้งแรก จึงขอพาทุกคนทัวร์บ้านและทำบุญเพื่อความสบายใจของเราและเจ้าของคนใหม่ โดยมีหมอซูซี่สายมูเตลู ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำพิธี อย่างไรก็ตามบรรยากาศของบ้านน่าอยู่มาก เป็นบ้านหลังใหญ่2ชั้น ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริม ภายนอกรายล้อมไปด้วยต้นไม้แสนร่มรื่นและโดดเด่นมาก ที่ประตูบ้านสูงใหญ่สไตล์อินเดีย ภายในก็ตกแต่งอย่างอบอุ่น ทำเอาแฟนคลับหลายคนบอกว่าเสียดายมากที่จะขาย แต่ก็เข้าใจทั้งคู่ว่ามีแพลนชีวิตที่เปลี่ยนไป จึงต้องปรับแผนตามกันไปด้วย เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนแอบลุ้นอยากให้มีทายาทไวๆ สำหรับคู่ของนักร้องนักแสดงหนุ่มหลุยส์ สก๊อต และนักแสดงสาวนุ่น รมิดา ประภาสโนบล เนื่องจากทั้งสองคนก็แต่งงานกันมาสักพักแล้ว แถมยังหล่อสวยทั้งคู่ เชื่อว่าลูกออกมาต้องน่ารักน่าชังมากแน่นอน โดยหนุ่มหลุยส์ก็ยืนยันว่านุ่นยังไม่ท้อง ไม่กดดันว่าลูกต้องมาปีนี้เพราะเป็นเรื่องเซนซิทีฟไม่ได้ขนาดนั้น สมมุติว่าปีหน้าได้ก็ดี มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟที่เราไม่สามารถกำหนดได้ นุ่นรับงานน้อยลงเพราะอยากใช้ร่างกายให้น้อยลง เหลือถ่ายพรหมลิขิตแค่เรื่องเดียว เริ่มครับ จริงๆผมบอกเขาว่าตั้งแต่ต้นปีนี้แล้วว่าขอให้รับงานน้อยลงแล้วกัน ให้เราเหนื่อยแทน และให้เขาได้ใช้ร่างกายให้น้อยลง ให้พัก ออกกำลังกายก็ได้แต่อย่าให้เยอะจนเกินไป ตอนนี้เขาก็เหลือเรื่องพรหมลิขิตครับ เราคุยกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่เราไม่ได้ขอจริงจังว่าต้องเป็นเวลานี้นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของร่างกายเขาด้วย และเขาก็ต้องเป็นคนที่อุ้มท้อง มันแล้วแต่ความสมัครใจของเขามากกว่า เราแค่ถามเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น